ค่ะชอบถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของอ้อยด้วยนะคะ ชื่อช่องว่า Lucky D Taylor นะคะ เป็นช่องที่จะนำเอาสาระความรู้และประสบการณ์โดยตรงจากอ้อยเอง รับรองว่าจะเป็นความรู้ให้กับทุกคนนำไปใช้ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor นะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยจะพาไปเที่ยว Aldinga Beach นะคะ ซึ่ง Aldinga Beach เนี่ยอยู่ที่ South Australia นะคะ ห่างจากบ้านอ้อยประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ แต่ว่าห่างจากตัวเมืองแอดิเลดเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ วันนี้ก่อนจะไปเที่ยวนะคะ เราก็แน่นอนนะคะ เตรียมนึ่งข้าวเหนียว ทำกับข้าว เตรียมไปปิกนิกนะคะ อ่า แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ อ่า นอกนั้นก็ยังมี อ่า กระติบข้าวเหนียวนะคะ แน่นอนต้องมีกล่องข้าวเหนียวไปด้วยเนาะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีแกงด้วยค่ะ อ่า อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆ น่ากินไหมคะ อ่า อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดหมูค่ะ อ่า แฟนก็กินเผ็ดได้นะคะ เพราะฉะนั้น อ่า แกงเผ็ดหมูวันนี้ค่ะ น่ารับประทานไหมคะ อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อย ห่อใส่กล่อง เตรียมออกเดินทางได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะคะ หมูทอดไก่ทอด หน้าตาพอใช้ได้ รสชาติอร่อยนะ พาเบนจี้ไปเที่ยว อ่า ตอนนี้ทุกคนพร้อมออกเดินทางกันได้นะคะ น้องใจพร้อม คุณแม่พร้อม น้องหมาพร้อมค่ะ คุณพ่อพร้อมค่ะ ทุกคนปากไม่ว่างค่ะกิน <laughs> โอเค ตอนนี้ออกเดินทางได้นะคะ อ่า เบนจี้นะคะ สุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นครั้งแรกเลยที่พาขึ้นรถไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยว The Beach กันค่ะ ซึ่งที่จะไปเนี่ยเขาเรียกว่า Aldinga Beach นะคะ ซึ่ง อ่า ชายหาดแห่งนี้นะคะ สามารถนำรถลงไปจอดบนชายหาดได้เลยนะคะ เป็น เอ่อ ครั้งแรกที่อ้อยไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเที่ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูว่าหน้าตาของชายหาดนี้เป็นยังไง ไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็ก็เข้าใกล้ชายหาด Aldinga beach แล้วนะคะ อ่า ซึ่งตอนนี้นะคะเราสามารถสังเกตเห็นบ้านพักตากอากาศที่อยู่ อ่า ติดถนนหน้าหาดเนี่ยนะคะ มีแต่บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โห อยากมาซื้อไว้สักหลังเนาะ เอาไว้มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ พักผ่อนวัน อ่า วันหยุดครอบครัวเนาะ อืม ฝัน ฝัน ฝันเอาไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวก็มีเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังรอต่อ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะคะก็เสียค่าจอดรถประมาณแปดดอลลาร์นะคะ
คิวจ่าย ค่าบริการเข้าไป on the beach นะคะแปดดอลลาร์
อ่า ตอนนี้เราก็หาที่จอดรถกันนะคะ อ่า เราก็สำรวจดูว่าเฮ้ยทรายนี่มันแน่นหรือเปล่า <laughs> เราก็ไม่อยากติดบนชายหาดอะเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าไปบนหาดแล้วนะคะ อ่า ซึ่งมีค่าเข้าจอดนะคะ แปด ดอลลาร์นะคะ ซึ่ง แปด ดอลลาร์เนี่ยจะไปจอดถึงฝั่งไหนก็ได้นะคะ อ่า จะไปฝั่งซ้ายฝั่งขวา อยากจอดตรงไหนก็จอดนะคะ ซึ่งสามารถอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนนะคะ <laughs> แต่เราคงไม่อยู่ถึงเที่ยงคืนอะนะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาที่นี่นะคะ โห รถเยอะมากเลย เพราะว่าอาทิตย์นี้นะคะ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาเรียกว่า long weekend นะคะ ซึ่งวันจันทร์ อ่า เป็นวันหยุดนะคะ เขามี อ่า แข่งม้านะคะ เขาก็เลยถือเป็น อ่า long weekend ที่นี่นะคะ ซึ่งคนก็มาพักผ่อนกันเยอะมากเลยนะคะ ส่วนมากจะเป็นครอบครัวนะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจ เห็นไหมคะ ด้านขวามือก็จะมีกางเต็นท์ทำบาร์บีคิวย่างกินกันนะคะ เป็นแบบครอบครัวเนาะ อ่า อันเนี้ยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถขับรถลงมานะคะ หน้ารถจอดเต็มเลยค่ะ มาไปเที่ยวด้วยกันเนาะ ค่ะ หลังจากหาที่จอดรถได้แล้วนะคะ ก็ลองเหยียบพื้นทรายดูนะคะ ว่าเฮ้ยมันแข็งจริงหรือเปล่า นะคะ ลองเหยียบเหยียบดูเออแข็งจริง แหมถ้าแข็งไม่จริงเขาคงไม่จอดรถเต็มหาดกันหรอกเนาะ แต่ว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ากับลงมือทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องทำเองสำรวจเองค่ะ อันนี้น้องใจก็สำรวจเรียบร้อยนะคะ วิ่งเล่นนะคะ อ่า คุณแม่ก็ขอสำรวจนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เป็นงานอดิเรกงานประจำของเราอยู่แล้ว <laughs> นะคะ อ่า คุณสามีนะคะ ก็กางตรงกางเต็นท์ อ่า เอาของจัดเตรียมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะ อ่า น้องหมาเป็นไง ดูเท่ไหม เท่ไหม อ่า เดี๋ยวสวีทกันหน่อย นิดนึง นิดนึง นิดนึงไม่ว่ากันนะ <laughs> นะคะ ก็ อ่า นำวิวสวยๆนะคะ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะอึมครึมนิดนึงนะคะ อ่า พ่อลูกพาหมาไปเดินเล่นละ เรานั่งเฝ้าเตรียมกินข้าวค่ะ เตรียมปิกนิกรอนะคะ เดี๋ยวจัดข้าวของรอค่ะ
ปิกนิกพร้อมปิกนิกพร้อม
อ่าปิกนิกเตรียมพร้อมมากินข้าวกันได้เลยจ้า
ปิกนิก
นี่ไก่ทอดไก่ทอดหน้าตาไม่ค่อยอำนวยแต่ก็รสชาติใช้ได้นะ
fried chicken sticky rice
อ่า ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า แล้วก็มีแกงเผ็ดนะคะ
แกงเผ็ดแกงเผ็ดค่ะ
อร่อยสะใจค่ะ นอกนั้นนะคะ
อันนี้
ยังมีน้ำพริกแจ่วค่ะ
น้ำพริกตาแดงค่ะ
ขาดไม่ได้ค่ะ มันต้องมีรสชาติน้ำพริกเผ็ดๆบ้านเราเนาะ
ถ้วยจานพร้อมค่ะ
อ่า เบ็ดไว้นะคะ
Daddy มาแล้ว
กระดาษเช็ดไม้เช็ดมือ อ่า ฝรั่งน้อย มากินข้าวเร็ว นะคะ มานั่งกินข้าวกันจ้า
อร่อยใจใช่อร่อยนะ
ก็ยัง
อร่อย Daddy อร่อยไหมข้าวเหนียวอร่อยไหม
อะไร อะไรอะไร
อร่อยข้าวเหนียวข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกตาแดงเร็ว
เป็นเรืออะไร อะไรไหม
มันพี่อร่อย
อะไร
<laughs> ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆเลี้ยงง่ายง่าย Oh, what is that?
Is it not an eagle?
And Benji.
Sand and salt and all that.
Beach time.
ค่ะ เราก็ปล่อยให้พ่อลูกไปเล่นน้ำกันนะคะ ส่วนเราก็นั่งชมวิวอยู่ในเต็นท์ค่ะ เพราะว่าผิวดำพอแล้วนะคะ ไม่อยากจะดำกว่านี้แล้วเนาะ อ่า นั่งอยู่ในเต็นท์กับน้องหมาเบนจี้นะคะ อ่า ตอนนี้น้องใจก็เล่นสนุกสนานกับคุณพ่อใหญ่เลยนะคะค่ะ สำหรับใครที่กำลัง อ่า จะมาเที่ยวที่ Aldinga Beach นี้นะคะ เรียกได้ว่าถ้าทำกับข้าวมาปิกนิกกินเองเนี่ย จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าร้านค้านี่มีให้เลือกอยู่แค่สองร้านนะคะ เท่าที่ผ่านมานะคะ เห็นหน้าหาดแล้วก็ก่อนที่จะมาถึงที่นี่นะคะ เห็นมีอยู่อีกร้านหนึ่ง แต่ว่าคนจะเยอะมากๆ โดยเฉพาะช่วงวันหยุดยาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมมาเองดีที่สุดเลยค่ะ
ฉลามกัดหรือเปล่า โอเค time to go home เที่ยวเสร็จแล้วทุกคนสนุกไหม enjoy honey
Yeah.
ใจ enjoy หมาหลับแล้วหมาหลับแล้ว <laughs> เย้ สนุกสนุก โอเค bye bye
ค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ขณะนี้เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ซึ่งคนก็เริ่มกลับบ้านกันนะคะ ประมาณ สี่โมงเย็นนี่ก็เริ่มกลับกันละนะคะ อ่า ตอนนี้เราขับรถกลับกันนะคะ ซึ่งก็ยังมีหลายๆคนที่ยังไม่กลับเนาะ เพราะว่าเวลา ห้าโมงนี่ก็ยังสว่างอยู่ แม้แต่ทุ่มหนึ่งนี่ก็ยังสว่างอยู่นะคะ จน สองทุ่มนั่นแหละถึงจะมืดนะคะ อ่าสำหรับตอนนี้นะคะ น้องใจก็เพลีย น้องหมาก็เหนื่อยนะคะ ทุกคนสนุกมีความสุขมากเลยวันนี้นะคะ ก็หวังว่า อ่า ทุกความสุขสนุกของครอบครัวเราจะถ่ายทอดไปถึงท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนนะคะ จะมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาจะมาเที่ยวที่ Aldinga Beach นะคะ ที่แอดิเลดนี้มาได้เลยนะคะ รับรองว่าสนุกมีความสุขกับครอบครัวแน่นอนค่ะ บรรยากาศดีทะเลสวยนะคะ อ่า หนทางมาก็สะดวกนะคะ อ่า หวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่า ถ้าไม่เป็นประโยชน์มากก็น้อยเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับอ้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ลากันไปด้วยบรรยากาศนะคะ การเดินทางกลับค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ